พปชร.ย้ำจุดยืนยกเลิก MOU สี่สามสี่สี่ ก่อนเสียดินแดนครั้งที่ 16 ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมากัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงหลายร้อยครั้งโดยเฉพาะการปรับสภาพพื้นที่ชายแดนซึ่งฝ่ายไทยได้มีการประท้วงและขอให้แก้ไขอย่างต่อเนื่องหาก MOU ทั้งสองฉบับคงอยู่จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนครั้งที่ 16 การที่รัฐบาลพยายามเดินหน้า MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม้ที่ผ่านมาไม่ถูกต้องไม่ต่างจากกลัดกระดุมเม็ดแรกผิดคาดได้เลยว่าผลลัพธ์จะออกมาอย่างไรทำความเข้าใจง่ายๆ MOU ทั้งสองฉบับที่ว่าคืออะไร MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม หรือบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการสำรวจและจัดทำหลักเขตแดนทางบกระหว่างไทยกัมพูชาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เป็นบันทึกข้อตกลงที่ไทยกับกัมพูชาทำขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาชายแดนบางพื้นที่มีความไม่ชัดเจนเนื่องจากสนธิสัญญากำหนดเขตแดนสยามฝรั่งเศสทำให้เกิดพื้นที่ทับซ้อนและกลายเป็นข้อพิพาทโดยเฉพาะบริเวณปราสาทพระวิหารส่วน MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นบันทึกความเข้าใจกำหนดกรอบและกลไกในการเจรจาเพื่อหาข้อสรุปเรื่องการปักปันเขตแดนทางทะเลในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนสองส่วนคือพื้นที่ทับซ้อนส่วนบนที่อยู่เหนือเส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางกิโลเมตรและพื้นที่ทับซ้อนส่วนล่างที่อยู่ใต้เส้นละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือเป็นเรื่องการพัฒนาร่วมทรัพยากรปิโตรเลียมมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรข้อผิดพลาดแรกของ MOU ทั้งสองฉบับคือต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาเสียก่อนแต่จนปัจจุบันยังไม่ผ่านความเห็นชอบแต่อย่างใดข้อผิดพลาดที่สองคือตามหลักสากลการกำหนดพื้นที่ทับซ้อนใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อ ห้าหมื่น แต่กัมพูชาต้องการใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อ สองแสน ในช่วง ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมากัมพูชามีการละเมิดข้อตกลงหลายร้อยครั้งโดยเฉพาะการปรับสภาพพื้นที่ชายแดนซึ่งฝ่ายไทยได้มีการประท้วงและขอให้แก้ไขอย่างต่อเนื่องผ่านกลไกที่ได้สร้างเอาไว้ล่าสุดเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกแปด พลตำรวจโทปิยะตะวิชัยโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าในการเจรจา จี บี ซี ที่ผ่านมามีความเป็นห่วงในหลายๆด้านเพราะที่ผ่านมากัมพูชารับปากอะไรแล้วบิดพริ้วโดยตลอดโฆษกพลังประชารัฐย้ำให้ประชาชนและสื่อมวลชนจับตามองการเจรจาของรัฐบาลหากมีการยินยอมให้ใช้มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนประเทศไทยอาจจะเสียดินแดนเหมือนกับที่เคยเสียดินแดนใกล้กับเขาพระวิหารเมื่อปีพศสองห้าห้าหกจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐคือรัฐบาลต้องยกเลิก MOU สี่ส สามสี่สี่ เพราะมีความเสี่ยงที่ประเทศไทยต้องเสียผืนแผ่นดินไทยเพิ่มเติมโดยเฉพาะมีอดีตนักการเมืองและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองไปเซ็นเอกสารรับรองแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแทนที่จะใช้แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นที่ใช้เป็นสากลในปัจจุบันซึ่งหาก MOU ทั้งสองฉบับคงอยู่จะทำให้ประเทศไทยเสียดินแดนครั้งที่ 16 ขณะที่นายคำนูนสิทธิสมานอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าอย่าเสี่ยงจงใจขัดรัฐธรรมนูญ MOU สี่สี่ ต้องผ่านรัฐสภาตามรัฐธรรมนูญ หกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งออกมาบังคับใช้ภายหลังได้เพิ่มเงื่อนไขอื่นเข้ามาแตกต่างออกไปจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สองร้อยยี่สิบสี่ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนให้รัดกุมขึ้นรัฐบาลปัจจุบันก็ต้องปฏิบัติตามโดยนำ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาขอความเห็นชอบจากรัฐสภาซึ่งก็ไม่ได้ช้าหรือเสียเวลาอะไรมากมายรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด วรรคสอง บัญญัติให้รัฐสภาต้องพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน หกสิบ วันถ้าไม่เสร็จให้ถือว่ารัฐสภาให้ความเห็นชอบเมื่อรัฐบาลมั่นใจว่ากรอบการเจรจาตาม MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถูกต้องเหมาะสมที่สุดและมีเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรไม่มีอะไรต้องเกรงเลยดีเสียอีกที่รัฐบาลจะได้อาศัยเวทีรัฐสภาชี้แจงอย่างละเอียดรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากสสและสวในฐานะผู้แทนปวงชนชาวไทยไปพร้อมกันเราเสียเวลามาแล้วนับแต่เจรจาครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสาม และก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หรือนับจากที่มี MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสาม ปี จะเสียอีกสัก หกสิบ วันหรือ เก้าสิบ วันไม่ได้หรือ ถ้าผ่านทั้งสองด่านก็จะได้เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงถ้าไม่ผ่านก็จะได้หาหนทางใหม่ถ้ารัฐบาลยืนยันสองไม่กล่าวคือไม่นำ MOU สองห้าสี่สี่ ขอความเห็นชอบจากรัฐสภาไม่ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องนำ MOU สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ขอความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือไม่เสี่ยงมากนะเพราะอาจต้องเจอไม่ที่สามคือไม่ได้อยู่บริหารประเทศต่อไปกันทั้งคณะรัฐมนตรีเนื่องจากมีโอกาสจะถูกกล่าวหาว่าจงใจกระทำการขัดรัฐธรรมนูญด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอดีตผู้บัญชาการทหารบกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐกล่าวในงานวันคล้ายวันเกิดครบ แปดสิบ ปีว่าควรจัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญตรวจสอบสถานการณ์ชายแดนเพราะไม่มั่นใจนักการเมืองที่อาจขัดขวางการทำงานของฝ่ายความมั่นคงสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเป็นเรื่องที่ผมให้ความสำคัญและติดตามมาโดยตลอดผมขอแสดงความห่วงใยอย่างยิ่งต่อพี่น้องประชาชนในพื้นที่ขอให้พวกเราทุกคนร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อปกป้องบ้านเมืองและรักษาความสงบสุขของประเทศไทยไว้ให้ได้บิ๊กป้อมกล่าวสืบจากข่าวรายงาน
ร่วมสนับสนุนกิจกรรมสื่อเพื่อประชาชนได้ที่ธนาคาร เอส ซี บี เลขที่บัญชี สี่ สอง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด สี่ หก ชื่อบัญชี บริษัทสืบจากข่าวจำกัด ขอบคุณทุกแรงสนับสนุนครับ